สวัสดีค่ะ เราคงเคยพบเห็นตั๊กแตนอยู่ทั่วไปนะคะ แล้วท่านทราบหรือไม่คะว่าตั๊กแตนใช้อวัยวะส่วนใดในการหายใจ เราไปชมจากวิดีทัศน์กันค่ะ
ตั๊กแตนหนวดสั้นมีการหายใจ แต่มันไม่ได้หายใจทางปากหรือจมูก หากมองไปที่ส่วนท้องของมันจะพบว่าท้องเคลื่อนที่เป็นจังหวะ แน่นอนที่สุดมันกำลังหายใจดูกันใกล้ๆที่บริเวณส่วนบนของขากลาง มันมีรูอยู่หนึ่งรูที่เปิดและปิดด้วยการเคลื่อนตัวของส่วนท้อง ที่นี่เองคือส่วนที่ตั๊กแตนใช้หายใจ ยังมีรูอีกหลายรูบริเวณส่วนท้องของตั๊กแตนที่ใช้ในการหายใจ
คงทราบแล้วนะคะว่าตั๊กแตนหนวดสั้นใช้อวัยวะบริเวณส่วนท้องในการหายใจ ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าตั๊กแตนหนวดสั้นใช้ขาหน้าหรือขาหลังในการกระโดด เพื่อที่จะกางปีกบินขึ้นสู่ท้องฟ้า ไปชมกันค่ะ
ในทุ่งเด็กจะเห็นตั๊กแตนหลากหลายชนิดกระโดด ความลับที่ทำให้มันกระโดดได้ไกลคือขาหลังของมัน มันใช้ขาที่หนาและแข็งแรง แล้วกระโดด ตั๊กแตนหนวดสั้นสามารถไปได้ไกลถึงหนึ่งเมตรในการกระโดดเพียงครั้งเดียว เมื่อมีศัตรูมา มันจะเริ่มด้วยการดีดขาหลังแล้วกระโดด จากนั้นมันจะกางปีกบินขึ้นสู่ท้องฟ้า
ท่านคงทราบแล้วนะคะว่าตั๊กแตนใช้อวัยวะส่วนบริเวณท้องในการหายใจ และใช้ขาหลังที่หนาและแข็งแรงในการกระโดดก่อนที่จะบินขึ้นสู่ท้องฟ้า แล้วท่านคิดว่าตั๊กแตนมีประโยชน์หรือโทษต่อการเกษตรคะ สวัสดีค่ะ